สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาทำการซ่อนห้องบน Discord กันนะครับผมโดยการซ่อนห้องเนี่ยมันก็จะมีหลักๆอยู่ 2 แบบนะครับก็คือการตั้งค่าแบบที่เป็นพื้นฐานของดิสเราแล้วก็การตั้งค่าแบบเฉพาะห้องนะครับ มันก็คือ เป็นการตั้งค่าเกี่ยวกับบทบาทนั่นเองนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ เรามาดู การตั้งค่าห้องกันก่อนนิดนึงนะครับการอนุญาตตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่าการอนุญาตขั้นสูงตรงนี้นะครับบางคนไม่เห็นนะมันจะขึ้นแบบนี้นะครับกดตรงนี้นะปึ๊บ ที่มันเป็นเครื่องหมายขีดแบบนี้ขีดแบบนี้ขีดแบบนี้ อันนี้ก็คือมันจะใช้ค่าพื้นฐานของบทบาท อันนี้นะครับที่เราตั้งค่าไว้นะครับ โอเคนะ โอเค ต่อไปเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ เรามาดูที่ user ทดสอบกันก่อนนะครับตอนนี้ user ทดสอบเป็น user A นะครับสังเกตตรงนี้นะครับสังเกตว่า user ทดสอบเนี่ยเขาจะเห็นห้องทั้งหมดเลยนะครับเห็นห้องทั้งหมดเลยนะ ผมไปที่ตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์นะครับไปที่บทบาทนะครับไปที่การอนุญาตตั้งต้นนะครับมาที่บทบาทนี้นะครับก็คือบทบาทที่ทุกคนจะมีนะครับแต่มันจะไม่ขึ้นโชว์นะครับ โอเค แล้วเราก็มาปิดคำว่าดู channel นะครับปึ๊บ ปิดไปแล้วเกิดอะไรขึ้น นะครับ ห้องทั้งหมดก็จะใช้ค่าพื้นฐานจากที่เราตั้งค่าตรงนี้นะครับก็คือไอ้เครื่องหมายขีด slash นั่นแหละนะครับ มาดูที่ user ทดสอบนะครับเห็นไหมครับ ตอนนี้ทุกห้องของผมนะครับใช้ค่าพื้นฐานหมดดังนั้นแล้วหากผมปิด อันนี้แล้ว เขาก็จะไม่เห็นห้องนะครับเพราะค่าถูกปิดอยู่นะครับ เปิดล่ะเป็นไงปึ๊บ ไปดูเห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับโอเค แล้วคราวนี้สมมุติว่า เราอยากให้แบบสมาชิกเห็นแบบ เฉพาะห้องกดกับห้องรับยศหลังจากเขารับยศค่อยเห็นทุกห้องทำยังไง โอเคเรามาสร้างบทบาทสมาชิกกันนะครับหรือว่าเป็นบทบาทอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับผมสร้างเป็น บทบาทสมาชิกแล้วกันนะครับบางทีผมก็เรียกเป็นบทบาทบางทีก็เรียกยศมันก็คืออย่างเดียวกันนะครับต้องขออภัยด้วยนะ บางทีมันเคยชินนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ผมมาตั้งค่าที่ห้องกดนะครับตอนนี้เขาไม่เห็นห้องนะ มาตั้งค่าที่ห้องกดนะครับปุ๊บ ไปที่การอนุญาตนะครับ ไปที่การอนุญาตขั้นสูงนะครับแล้วก็ เปิดตรงคำว่าดูช่องนะครับปุ๊บ บันทึกนะครับตอนนี้ หากเราเลือกแบบนี้แล้วไม่เลือกตรงกลางมันก็จะไม่ใช่ค่าพื้นฐานแล้วนะครับ มันจะใช้ค่าจากห้องที่เราตั้งเลยนะครับ เราไปดูที่ user ทดสอบนะครับเห็นไหมครับตอนนี้เขาก็ จะเห็นห้องกดแล้วนะครับ โอเค ต่อไปห้องรับยศนะครับปุ๊บ การอนุญาตนะครับตั้งเหมือนกันนะครับ ดูช่องนะครับ โอเค เห็นไหมครับ ตอนนี้ User ทั่วไปไม่มียศอะไรเลยนะครับ เขาก็จะเห็นแค่ 2 ห้องนะครับ เขาต้องทำการรับยศก่อน หรือว่าอาจจะเป็นพิมพ์ยืนยันอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะไปปรับแต่งนะครับ สมมุติว่าตอนนี้ เขายืนยันแล้ว เขารับยศแล้ว เขาได้ยศสมาชิกแล้ว ปุ๊บ ตอนนี้ยังไม่เห็นใช่ไหมครับ เราไปเปิดให้ยศสมาชิกกันก่อนนะครับ ปุ๊บบทบาท สมาชิกนะครับ การอนุญาตเปิดตรงคำว่าดู Channel นะครับ ปุ๊บ โอเค เราไปดู User ทดสอบกันนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เขาก็จะเห็นทุกห้องแล้วนะครับ ผมมาออกนะ ปุ๊บ เห็นไหมครับ ก็จะเห็นแค่ 2 ห้อง เพราะยังไม่มียศสมาชิก หลังจากมียศสมาชิกเขาก็ จะเห็นทุกห้องนะครับ ปุ๊บ โอเค อันนี้ก็เป็นการ ตั้งค่าแบบแรกนะครับ ก็คือการตั้งค่าโดยใช้ค่าพื้นฐาน ต่อไปก็เป็นการตั้งค่าแบบเฉพาะห้องนะครับ ทำยังไงเราไปดูกันนะครับ สมมุติว่าผมสร้างห้องขึ้นมานะครับ เป็น ห้อง แชทลับนะครับ แชทลับแบบไม่ให้ใครเห็นเลยนะครับ ปุ๊บ โอเค สร้างช่องใหม่นะครับ แล้วก็ไปที่การตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์นะครับ ไปที่บทบาทนะครับ เราก็ สร้าง ยศสำหรับคนที่จะ ให้เห็นแชทลับนะครับ สมมุติว่าผมสร้างเป็นยศแอดมินแล้วกันนะ แอดมินผมใส่เป็นสีนี้ปุ๊บ แล้วก็ไว้บนสุด ปุ๊บ ประมาณนั้นนะครับ โอเค การอนุญาตนะครับ สมมุติว่าตอนนี้ผมไม่ได้เปิดอะไรเลยนะครับ ล้างสิทธิ์ผมไม่ได้เปิดอะไรเลยนะปุ๊บ ไปที่แชทลับนะครับ ตอนนี้ user ทั่วไปยังเห็นอยู่นะครับ ให้เราทำการกดซ่อนนะครับ ไปที่การอนุญาตนะครับ ไปที่บทบาททั่วไปตรงนี้นะครับ ปิดตรงคำว่าดูช่องนะครับ เขาก็จะไม่เห็นแล้วนะครับ ปุ๊บ เราไปดูนะครับ เห็นไหมครับ แชทลับหายไปแล้ว ทั้งที่เขามียศสมาชิก แล้วคราวนี้ เราก็ทำการเพิ่ม ยศแอดมินเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะให้คนที่มียศเนี้ยสามารถเห็นห้องนี้ได้นะครับ เราก็เปิดอนุญาตดูช่องให้ยศแอดมินนะครับ โอเค หลังจากนั้นเรามาดู user ทดสอบนะครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นนะ ผมก็จะให้ ยศแอดมินเข้าไปนะครับปุ๊บ ตำแหน่ง แอดมินนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เขาก็สามารถมองเห็น ห้องลับแล้วนะครับ ห้องลับก็จะมีกุญแจล็อกอยู่ตรงนี้นะครับปุ๊บจำกัดเอาไว้นะครับ เฉพาะคนที่มียศที่เรากำหนดไว้นะครับ ถึงจะสามารถมองเห็นห้องลับได้นะครับ ห้องคุยสามารถทำได้ไหมทำได้ครับผมทำขั้นตอนเหมือนกันเลยนะครับ ผมสร้างเป็นห้องคุยลับนะครับ ปึ๊บหรือว่าเรากดตรงนี้ก็ได้นะครับปึ๊บเป็นห้องแชทส่วนตัวนะครับ ปึ๊บกดถัดไปแล้วก็เลือกบทบาทแอดมินนะครับ แบบนี้นะครับปึ๊บ อันนี้เป็นวิธีลัดนะ ตอนแรกผมทำแบบเป็นวิธีแบบ step อันนี้เป็นวิธีลัด โอเคเราไปดู user ทดสอบนะครับเห็นไหมครับเขาก็จะเห็นห้องนี้เป็นรูปกุญแจนะครับแล้วเขาก็ สามารถเข้ามาได้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าหากผมปลดยศแอดมินของเขาล่ะเป็นยังไงปุ๊บ โอเค เห็นไหมครับตอนนี้ผมปลดยศแอดมินแล้วทั้งที่เขามียศสมาชิกนะครับเขาก็ไม่เห็นห้องลับนะครับ โอเคครับสำหรับการซ่อนห้องทั้ง2แบบนะครับผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะไม่งงนะหากใครงงนะครับก็ไปลองทำดูนะครับเราจะ ลองได้ไงถ้าเกิดสมมุติว่าเรามี user คนเดียวเราจะลองได้ไง นะครับก็มาตั้งค่าบทบาทครับแล้วก็ ไปที่สมาชิกนะ อันนี้นะครับดูตามตำแหน่งนะครับปุ๊บเห็นไหมครับ ตอนนี้ผมใช้ user อันนี้นะครับ ทดสอบบทบาทของสมาชิกนะครับ ก็จะเห็นห้องแค่นี้นะครับแล้วก็เลือกติ๊กบทบาทแอดมินไปด้วยนะครับเห็นไหมครับก็ จะเห็นห้องแบบนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นทดสอบในกรณีที่ไม่มี user ทดสอบนะครับผม ที่ผมใช้ user ทดสอบเพื่อที่จะให้เห็นภาพได้มากขึ้นนะครับโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ